ชีวิตเด็กเล็กๆอ่ะ บางคนก็ต้องการการซ้อมชีวิตนะอ่ะเดี๋ยวถ้าหนูต้องย้ายโรงเรียนหรือไปทำกิจกรรมในโรงเรียนพิเศษอันใหม่ และอยาก หาเพื่อน เราก็มองดูก่อนว่าคนไหนเขาที่เรามองไปสบตาก่อน ส่งรอยยิ้ม ถ้าเขายิ้มตอบเราเรา step ต่อจากนั้น เราชื่อ Cherry เธอชื่ออะไรเหรอ อ่าคนเราถ้ามันจะไม่ตอบชื่อกลับมาก็เกินไป <laughs> ก็คือซ้อมได้นะคะ ให้รายละเอียด กับบางคนที่เขาไม่เคยมีประสบการณ์เพราะประสบการณ์น้อยก็มาซ้อมตรงนี้ได้ ครูลี่แนะนำผู้ปกครองหลายหลายท่านนะในชีวิตที่จะเริ่มเข้าโรงเรียนอนุบาลอะไรอย่างเงี้ย ให้ซ้อมชีวิตนะ เช่นวันอาทิตย์ที่แม่หยุดอะ ซ้อมเลยซ้อมตื่นเวลาที่จะต้องตื่นวันจันทร์อะ แล้วเราจะทำเหมือนกับที่วันจันทร์เราจะเป็น ตื่นมาอาบน้ำตื่นมาแต่งตัว แม่ขับรถ ไปในเส้นทางที่พาไปโรงเรียนให้เห็นเลยว่าประตูโรงเรียนมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวจะมีคุณครูมายืนตรงนี้ อะไรแบบเนี้ยซ้อมได้นะ แล้วก็ซ้อมทั้งวันเลยให้เห็นว่าพออยู่ในโรงเรียนเดี๋ยวครูพาเข้าไปเล่นเล่นเสร็จกินข้าวกลางวันกินข้าวกลางวันเสร็จนอนนอนตื่นมากินนมกินหวีผมปะแป้งเดี๋ยวแม่มารับแหละเออ แล้วก็กลับบ้านเราแล้วเราก็ทำกิจวัตรของเรา สามารถ take action ซ้อมจริงๆก็ได้หรือว่าถ่ายรูปแล้วเก็บเป็นอัลบั้มรูปให้เห็นเหมือนหนังสือภาพที่เด็กอ่านหนังสือภาพอ่ะ ให้เขาเห็นได้อันนี้คือเด็กจิ๋วเลยนะสามขวบ สามขวบอย่างเงี้ยนะซ้อมไปโรงเรียน ก็ได้ สำหรับเด็กเล็กๆอ่ะการซ้อมก็ดีหรือบางเหตุการณ์อ่ะ ชีวิตผู้ใหญ่ยังต้องซ้อมหนีไฟซ้อมแบบหนีแผ่นดินไหวใช่ปะ เหมือนกันอะไรจะเกิดขึ้นที่เป็นการเสี่ยงภัยในชีวิตเด็ก หลงกับแม่ในห้างอ่ะ ซ้อมได้นะ ถ้าเราหลงกัน ถ้าเรามาห้างสีเขียว มองไปปราสายตาหาพี่พนักงานเสื้อที่เป็นยูนิฟอร์มสีเขียวเดินไปหาเขาแล้วพูดว่า หนูหลงกับแม่ แม่หนูชื่อ นี้ มีเบอร์โทรอันนี้อ่ะต้องซ้อมจากบ้านด้วยเหมือนกันซ้อมท่องเบอร์โทร โทรหาแม่ให้หน่อยหรือถ้าไม่ได้พี่ประกาศหาแม่หนูให้หน่อย เออหนูชื่ออันนี้เนี่ยวันนี้ใส่เสื้อนี้ว่ากันไปอยู่ตรงไหน